สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรัก ในหัวข้อคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะคะ ซึ่งชาวธาตุไฟก็ได้แก่เมษ สิงห์ ธนูนะคะ จะดูแบบราศีหรือดูแบบลัคนาก็ได้นะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยแอนทำเอาไว้แบบไม่ได้กำหนดช่วงเวลานะ แล้วแต่ว่าชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู บางท่านจะได้บังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ย้ำเหมือนเดิมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะ ไม่ใช่การดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ชาวธาตุไฟทุกคนไม่มีทางที่จะมีชีวิตแบบนี้เหมือนกันได้ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีตรงมากตรงน้อยหรือไม่ตรงเลยนะคะ ในแต่ละท่านที่เข้ามาดูนะ ก็ดูเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็พอเนาะ ไม่ต้องเอาไปตัดสินหรือเอาไปเครียดอะไรในชีวิตจริงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นดวงของใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ดวงของเราก็ได้นะ อืม สำหรับคนรักเก่าของชาวธาตุไฟในตอนนี้นะคะ เอ่อ รู้สึกว่า จาก ความรู้สึกจากไพ่ที่แอนได้รับอะนะ สิ่งที่สิ่งที่เขาเขาทำอยู่อะ มันสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับคุณน่ะ มันมันทำให้เกิด เกิดความ เกิดปัญหากับเขามากเลยอะค่ะ ในตอนเนี้ย เขาเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยกับการที่ต้อง balance ความรู้สึกของตัวเองกับกับเอ่อกับชีวิตเขาในตอนนี้นะคะ เหนื่อยเหนื่อยกับการที่ต้องสู้กับปัญหานะคะ เหนื่อยกับการที่ต้อง balance ชีวิตของเขานะคะ เอ่อ เหนื่อยกับการที่ต้องคอยทำอะไรแบบ เหมือนหลบๆซ่อนๆกับอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็เลยได้แต่นิ่งนะคะ ตอนนี้คืออยากจะนิ่งแล้ว อยากจะอยู่เฉยๆแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยกับเหนื่อยกับสิ่งสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ ปัญหาของเขานะคะ เหนื่อยมากนะคะ กับอะไรที่เขาได้ตัดสินใจทำตามใจตัวเองลงไปนะคะ มันมันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ อยู่กับความเสียดายอ่ะ อืม มันทำให้เขารู้สึกว่าเขา เสียดายนะคะ เสียดาย เสียดายอะไรหลายๆอย่างที่เขาเขาเคยพลาดไปนะ อาจจะหมายถึงชาวธาตุไฟก็ได้นะ คือ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามีเหลืออยู่ตอนนี้ กับสิ่งที่เขาเสียไปอ่ะ มันไม่คุ้มกันเลยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยคุณเห็นไหมมีสามถ้วยล้มลงไปละ เหลืออีกสองถ้วยซึ่งเขาหันหลังให้อยู่ คือ เหมือนได้ไม่คุ้มเสียค่ะ กับการที่เขาตัดสินใจลงไปอ่ะ อืม กับการที่เขาตัดสินใจบางอย่างลงไปอ่ะ ผลลัพธ์มันออกมาแบบกับการที่เขาตัดสินใจทำบางอย่างที่มันอาจจะผิด อาจจะเป็นการทำอะไรหลบๆซ่อนๆ ทำอะไรลับหลังคุณน่ะ อันนี้ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเองก็ได้นะ ที่ทำที่ทำแบบนั้นกับคนรักเก่าของคุณนะ แต่จับไพ่ตัวนี้แอนรู้สึกว่าเป็นคนรักเก่าของชาวธาตุไฟอะนะคะ อืม แล้วตอนนี้นะ ถามว่าชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง เนี่ย คุณ คุณไม่รับรู้ละนะคะ คุณแบบแล้วแต่เธอนะ คุณเป็นคิงถือเหรียญตอนนี้นะคะ ฉันมีความสุขละ ฉันนิ่งละนะคะ ฉันสมบูรณ์พร้อมละตอนนี้นะคะ ฉันเฉยละ แล้วแต่เธอเลยนะคะ เธอจะยังไงก็แล้วแต่เธอเลยนะคะ ไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆนะคะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เลยนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ นิ่งมากนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับคนรักเก่าของคุณหน่อยนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกคุณสองคนบ้างนะ ขอดูแนวโน้มความรักของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าของพวกเขาหน่อยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างคะ ชาวธาตุไฟกับคนรักเก่า เป็นยังไงบ้าง King of Cups อืม King ถือเหรียญนะคะ King of Pentacles สองใบเลยนะ อ๋อ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้แอน เรียกไพ่ใบนี้นะคะ Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยนะ ไม่ใช่ King of Cups นะคะ แล้วก็ Queen ถือเหรียญนะ อืม คือ อืม นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นแปดไม้นะ คุณได้ไพ่ซ้ำกัน หลายสองสามใบเลยสองใบนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟกับคนรักเก่านะ แอนมองว่า เอ่อ คือคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาอยากจะหยิบยื่นความหวังมาให้คุณแหละ นะคะ อยากจะหยิบยื่นความรู้สึกมาให้คุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะเข้ามา อยากจะเข้ามาหานะคะ อยากจะติดต่อหานะคะ อยากจะ อยากจะสื่อสารกับคุณนะ ไพ่แปดไม้ คุณได้ไพ่แปดไม้ทั้งสองสำรับเลยนะเนี่ยนะ สำหรับคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะคะ อยากจะเข้ามาติดต่อสื่อสาร อยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ อยากจะนำพาความรู้สึกดีๆกลับมาให้คุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณน่ะนะ ชาวธาตุไฟนะคะ คุณนิ่งมากเลยอ่ะ คุณแบบตอกย้ำความนิ่งนะคะ ด้วยการเป็นคิงถือเหรียญถึงสองใบนะ อืม คุณแบบ ฉันไม่เอาแล้ว ความรู้สึกที่แอนได้รับตอนนี้คือคุณแบบฉันขอคิดก่อน ขอเวลาฉันหน่อยนะคะฉันขอฉันขอคิดก่อนทุกแอนไม่รู้ว่าชาวธาตุไฟบางท่านต้องพบเจอกับอะไรมานะคะแต่ตอนนี้คุณแบบคุณมีความสุขกับตัวคุณเองแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่าไม่มีเธอฉันก็ไม่ได้ขาดอะไรนะไม่มีเธอฉันก็เป็นคิงถือเหรียญและคิงถือเหรียญนะฉันแบบฉันไม่ได้ขาดอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกลับเข้ามา ฉันขอเวลาก่อน ฉันขอพิจารณาคุณก่อนนะคะฉันขอ คิดก่อนขอไตร่ตรองก่อนนะคะยังไม่ใช่ตอนนี้นะอืมชาวธาตุไฟนะคะโอเคแล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ